ถึงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเท่ากับรวยพันล้านนะครับรวยเงินล้านเนี่ยจะเป็นน้องของรวยพันล้านนะฮะ เนี่ยรวยพันล้านจะออกมาก่อนอ่ะ เผื่อใครชอบนะฮะก็ติดต่อมาใครชอบลงยาม่วงแบบนี้ นะครับลงยาม่วงค่อนข้างที่จะแพงมากนะสำหรับรวยพันล้านนะที่ผ่านมา รวยเงินล้านยังพอจับต้องได้นะครับรีบจัดนะก่อนที่ราคามันจะขึ้น กล่องแดงมาดูกล่องแดง ปึ๊บ กล่องแดงก็จะเป็นหน้ากากทองคำเหมือนกันนี่ผมแกะไปแล้วอันนี้ผมแกะไปแล้วผมก็ห่อทิชชู่ไว้อย่างดีเลย นะครับผมห่อทิชชู่ไว้อย่างดีเลย จริงๆควรที่จะห่อทิชชู่มาแบบนี้นะสำหรับผู้สร้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนเมื่อกี้นี้เหรียญกระเด็นออกมาถ้าเกิดว่าขนส่งไม่ดีเนี่ยอาจจะพังได้โอ้โห เนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินครับ เนื้อเงินลงยาแดงขอบน้ำเงินครับองค์นี้ นี่สวยมากแต่เสียดายองค์นี้น่าจะมียาเลอะตรงใต้ตานิดนึงนะครับยาเขียวแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมาก นะครับน่าจะเป็นยาไก่เนี่ยไปเลอะตรงหน้ากากนิดนึงนะฮะ น่าจะหาอะไรทำความสะอาดได้อยู่นะผมว่า แต่ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้งี้แหละไม่อยากไปแตะต้องเขา โอ้โห ดูครับดูงานพิมพ์ สวยจริงครับรวยเงินล้านนะต้องขอบอกเลยว่ารุ่นนี้สวย เป็นงานลงยาร้อนนะครับสำหรับรายการเนื้อเงิน นี่คุยพื้นลงยาแดงสวยๆงานหน้ากากทองคำ ขอบน้ำเงิน นี่ บัวด้านบนแดง กับองค์พระพุทธ ด้านหลังเนื้อเงินขาวจั๊วะ เหมือนเดิม เลขโค้ด24นะครับเลขโค้ด24เลขสวยมากเหรียญนี้ อันนี้เป็นวันเกิดแอดมินเลยเป็นวันเกิดผมเลยนะเลข24นี้ต้องเก็บไว้ใช้เอง อ่ะ ก็วางโชว์ไว้ก่อนแล้วกันอ่ะวางโชว์กัน ก็จะมีอะไรอีกนะ ก็จะมีกล่องฟ้ากับกล่องเหลืองนะที่ยังไม่ได้แกะนะฮะเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะกล่องฟ้า เป็นงานหน้ากากทองคำเหมือนกันนะฮะ จริงๆก็อยากเก็บเอาไว้ปล่อยซีนเดิมนั่นแหละแต่ว่า ก็ขอแกะดูก่อนเพราะว่ากลัวจมูกมันไม่ดี กลัวจมูกบี้โอ้โห เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าทั้งเหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าทั้งเหรียญนะครับ อ่ะมาเช็คจมูกกันหน้ากากทองคำน่ะเป็นห่วงหน้ากากมาก